สวัสดีสบายดีเนาะ FC สุผู้สุคนเนาะบ่าวคอนสารสวัสดีครับพี่น้อง หลังเลิกงานจากเดอะมอลล์บางแคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวคอนสารสิพาเดินไปเบิ่งเด้อว่าคอนสารพ้อหยังแหน่ ก็สิฮอดห้องมีหยังแหน่เนาะแต่ละมื้อละเว็นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปแวะดูเบิ่งของกินเนาะยามแลงเนาะอยู่ข้างห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับบ่าวคอนสารเลิกงานแล้วครับ จะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณข้างห้างเนาะว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างให้กินบ้าง ก่อนเลิกงานเราจะได้อะไรไปกินบ้างครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ยังเปิดอยู่นะ ฝั่งโซนฝั่งห้างยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ธนาคารก็ยังเปิดอยู่นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตก็เปิดอยู่ครับ ไปกันเลยครับ จะมีสั่นบ้างเด้อเดี๋ยวบ่าวคอนสารจะเดินไกลนิดนึงวันนี้ ลมแรงนิดนึงนะครับ <coughs> แบบนี้แหละครับ ชีวิต ในวันทำงานนะครับ หลังเลิกงานก็จะประมาณนี้ FC ทุกท่านได้อะไรกินหรือยังครับ หรือว่าใกล้จะนอนกันแล้ว เดี๋ยวบ่าวคอนสารต้องขออนุญาต ไปส่องหาของกิน ข้างห้างเดอะมอลล์บางแคก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ผมก็จะเดินไปตรงนี้นะครับ เราจะไม่ขึ้น บน เขาเรียกอะไร MRT นะครับ เราจะลงข้างล่าง ครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะไปหาของกินกัน โอเค นี่เลยนะครับป้ายรถเมล์จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ แต่บ่าวคอนสารจะไปหากับข้าวกินก่อนเนาะ แล้วเราก็มาถึงที่หากินของเราแล้วครับ FC ทุกท่าน จะอยู่ข้างห้างเดอะมอลล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซเว่นนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับก็จะมีกับข้าวต่างๆ อันนี้เป็นผัดไทย แล้วก็จะมีร้านนี้นะครับ น่ากินมากเลยครับ ไก่ย่าง ตับย่างเมนูย่างต่างๆนะครับ แต่ว่าผมมาดึกนิดนึงนะเพราะว่าบางร้านก็อาจจะเก็บกลับไปแล้ว ก็จะมีลูกชิ้นนึ่งด้วยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีร้านลาบนะครับ คนจะนั่งเยอะนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ร้านลาบปลาเผาด้วยครับ สามารถสั่งได้นะครับ ตรงนี้ ร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านลาบหน้าเซเว่นนะครับ แล้วก็จะมีของกินเล็กหนึ่งครับ ตรงนี้คือ น่าจะเป็นโรตีแน่ๆเลยตัวนี้ โอเค เราก็จะมาเดินดูร้านนี้ครับ ก็จะมีผักขายด้วยครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถหาซื้อผักไปทำกับข้าวได้นะ หลังเลิกงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีผลไม้ด้วยครับ บางร้านก็ปิดไปแล้วเนาะ อย่าว่ากันเด้อ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเรามาช้าไปนิดนึงนะครับ ปกตินี่ก็จะเหลือเยอะ แต่ว่านี่เหลือแค่ถาดเดียวแล้ว เราก็จะมามีตรงนี้อีกนิดนึงครับ แต่ว่าร้านนี้ขายดีทั้งวันทั้งคืนครับ เพราะพี่แกเติมกับข้าวตลอดเลย ดูได้เลยครับนี่ แล้วก็มีร้านแกงใต้ด้วยครับ เดี๋ยวผมให้ดูกับข้าว เนื้อปลาน่ากินมากครับ ปลาเนื้ออ่อนทอด ไข่พะโล้ แกงไตปลา แล้วก็กุ้งหวานอร่อยครับ นี่นะครับ จะอยู่ข้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ใครที่จะต่อรถตรงเดอะมอลล์บางแคก็สามารถแวะซื้อแวะหาเลือกซื้อกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณนิดเดียว แล้วก็อาจจะมืดนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอยู่ในตรงนี้ เดี๋ยวบ่าวคอนสารก็จะได้ขอตัวไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการใช้รับชมคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ ไปแล้วเด้อพี่น้อง ขอปิดภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเฮามาช้าโพด ก็เลยได้คลิปสั้นๆ ร้านกับข้าวเพิ่นหายไปเบิดแล้ว <coughs> บาดกับข้าวเพิ่นเป็นตากินคัก อย่าลืมเด้อ ฝากให้เด้อ การมารีวิวหลังเลิกงานให้เบิ่งเนาะว่าบ่าวคอนสารเฮ็ดหยังแหน่ หลังจากเลิกงานก็สิมาหาของกินประมาณนี้นะพี่น้อง โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย